หารจากช็อกโกแลตและอาหารจริงๆ โอ้โหระเบิดไดนาไมต์อาจจะเป็นของจริงก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่ระเบิดมันคือช็อกโกแลตไง เจ๋งจังเลย ไม่เคยลองระเบิดช็อกโกแลตมาก่อนนะ แต่มันอร่อยมากๆสุดยอด ว้าวน่ากินจังเลย ใช่แล้วแล้วมันก็หยุดไม่ได้มันอร่อยมากๆ เหลือแค่ชิ้นสุดท้าย แล้วก็ตอนจับเวลา มานี่เลยของอร่อย อ๋อใช่นี่มันวิเศษจริงๆเลย จูลี่ถ้าฉันได้ช็อกโกแลตก็แปลว่าของเธอเป็นของจริง แม่จ๋าทำยังไงดีมันจะระเบิดแล้วช่วยด้วย เออนี่คืออะไรอะ มีคนต้องการความช่วยเหลือ ฉันเห็นเด็กสาวสองคนข้างล่างกับระเบิดจะไปหาแล้ว สวัสดีสาวๆเกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อใช่แล้วระเบิด ก่อนอื่นต้องป้องกันพวกเธอให้ปลอดภัยพันเทปไว้เพื่อสร้างเขตทีนี้ก็มาดูระเบิดกัน แล้วมันจะหยุดได้ยังไงนะ มีปุ่มอะไรหรือเปล่าเนี่ย แปลกจังเร็วเข้าหยุดสิ โอ้มีปุ่มด้วย โอ้ฉันก็อะไรผิดแน่ๆคือฉันช่วยไม่ได้นะขอให้โชคดีนะฉันต้องไปช่วยแมวน้อยแล้ว เธอช่วยเราไม่ได้อะ เราต้องดูกันโอ้ไม่นะเราเสียเวลาเปล่าเดี๋ยวก่อนนะฉันไม่ pop it นะ เธอพูดถูกนิโคลต้องหาอะไรที่จริงจังกว่านี้ไม้กายสิทธิ์เป็นไง ถามจริง ก็ได้แล้วถ้าเป็นเลื่อยละ เอามันออกไปเลยนะมันไม่ช่วยหรอก น่าเบื่อจังเลยโอ้นี่สิฉันว่าใช้ได้ มันสามารถช่วยตัดสายไฟและหยุดระเบิดได้อย่างแน่นอน แต่ว่าฉันเลือกสีฟ้าแล้วกันเพราะฉันชอบมันที่สุด โอ้ไม่นะระเบิดระเบิดแล้ว What? เดี๋ยวก่อนนะสาวๆมันคือช็อกโกแลตนี่วิเศษไปเลยจริงๆแล้วมันคือระเบิดช็อกโกแลตรีบรับเร็วใครรับได้มากที่สุดชนะ จูลี่ฉันเชียร์เธออยู่นะ ไม่สำคัญหรอกว่าใครชนะแต่ว่ามันอร่อยมากๆเห็นด้วย ไอโฟนใหม่ล่าสุดเจ๋งอะมาดูกันว่าใครได้ของจริงและใครได้ช็อกโกแลต จูลี่ดูสิว่าเธอได้อะไร หน้าจอสัมผัสใช้งานไม่ได้แปลกจัง ใช่แล้วเพราะของฉันคือ ไอโฟนจากช็อกโกแลต เจ๋งจังเลย แล้วมันก็อร่อยมากๆงั้นของฉันก็เป็น ไอโฟนจริงๆสิ ในที่สุดฉันก็ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว อยากถ่ายเซลฟี่เยอะๆรัวๆเลย ฉันก็อยากถ่ายเหมือนกันนะ จูลี่อย่ามารบกวนนะ อะไรอะก็ได้ ถ้างั้นฉันจะแกล้งเธอให้กลัว ชอบแบบนี้ไหมนิโคล กลัวละสิกลัวละสิ เธอนี่ขี้ขลาดจริงๆใจเย็นนะใจเย็นนะไม่กลัวแล้ว เธอนี่จริงๆเลยไม่นะโทรศัพท์ของฉันน่าจอแตก อ๋อจริงด้วยจูลี่ทำให้ฉันเกิดไอเดียจูลี่มาสลับโทรศัพท์กันไหมฉันอยากลองไอโฟนจับช็อกโกแลตมากๆเธอเอาของฉันไปได้นะ ฉันก็ด้วยอะไรอะมันพังแล้ว นิโคลฉันไม่ต้องการโทรศัพท์พังๆนะ เอาไอโฟนของฉันขึ้นมาเธอกินก็หมดเลยอะ โอ้จริงด้วยมันมีสายชาร์จช็อกโกแลตอยู่ฉันมีไอเดียแล้ว ต้องเอามาเสียบสายชาร์จกัน ได้ผลนะ โทรศัพท์ของฉันกลับมาแล้ว อะไรอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันกลับเป็นของจริง ใช่แล้วแล้วฉันจะกินมันอีกครั้ง นี่มันอร่อยมากๆงั้นบางที ไอโฟน ของฉันอาจจะกลับมาก็ได้นะ เอาสายชาร์จมาเออ นิโคลเธอเป็นอะไรไป ดูเหมือนฉันจะถูกไฟช็อตอะ แต่เธอมีทรงผมตลกๆด้วยนะ โอ้โหฝาใหม่ขนมใหม่มันคือไข่ช็อกโกแลตแล้วนิโคลล่ะ นิโคลก็มีไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน สาวๆและใครได้ของจริงกันนะ มาดูของนิโคลดีกว่า ฉันไม่มีปัญหาเลยฉันก็อยากรู้เหมือนกันเอาหอกให้หมด สุดยอดนี่ก็ได้เวลาลอง ว้าวอร่อยจังเลย อะไรกันเนี่ย ข้างในมีขนมด้วยมันคือสกิทเทิลส์อร่อยจังฉันชอบมากๆอ๋อฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ ก่อนอื่นเอาห่อกระดาษออกก่อนทีนี้ก็มาลองกัน โอ้ไม่นะแน่ขยะแขยงนี่มันคือไข่จริงๆ เออแย่ที่สุด งั้นฉันจะลองต่อ โอ้โหในไข่อันนี้มีเยลลี่หมีด้วยสุดยอด ทีนี้ฉันอยากรู้ว่าในไข่ฟองนี้มีอะไร มาดูกัน ว้าวมันคือมัลติเซอร์สเจ๋งอ่ะ ฉันชอบมันมากๆ อะไรเหรอจูลี่ เธออยากลองช็อกโกแลตงั้นเหรอ ไม่มีทางกินไข่ของเธอสิ เธอมันขี้งก แต่ไม่เป็นไรฉันมีไอเดียแล้ว เจ้าไข่จริงๆของฉันให้นิโคลหนึ่งฟอง มาดูกันว่าเธอจะมีสีหน้ายังไงเมื่อได้ลองมัน น่าสนใจจังเลยอะไรอยู่ข้างในนะ เอาไหมนะมันคืออะไรเนี่ยไข่ดิบเหรอ เธอเชื่อจริงๆมันคือไข่ดิบเป็นยังไงบ้างล่ะ เอาไหมนะ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยนิโคล ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยไข่อะน่าขยะแขยง ก็ได้ก็ได้ฉันจะกินไข่ให้หมด แต่ว่ารู้อะไรไหม ฉันเกิดไอเดียที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาแล้ว ถ้าเป็นไข่จริงๆต้องเอามาทอดให้สุกสิง่ายจะตาย มีกระทะแล้วก็เตาแค่ตอกไข่ใส่ลงไป เออใช่ฉันทำไข่ดาวแสนอร่อย เออใช่มันน่ากินจังเลย จูลี่ ขอฉันลองบ้างได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ ไม่เหรอทำไมขี้งกจังเลยอะ ดูนะว่าจะทำอะไรให้ดู โยนขึ้นไป แล้วก็รับ โอ้ต้องแบบนี้สิได้เวลาแกล้งแล้วโอ้ไม่นะ ได้ผล โอ้น่าสงสารจังเลยจูลี่เธอรับหมดแล้วได้ไข่ ฉันจะไม่กินอะไรอีกแล้ว ในครั้งนี้สาวๆของเราได้โค้กกับเฟรนช์ฟราย อย่ารู้จังว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลตนะ โอ้โหอะไรกันเนี่ย ฉันได้ช็อกโกแลตงั้นเหรอ ใช่แล้วเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆยำยำยำ แล้วข้างในมีอะไรนะ ว้าวข้างในมีสกิทเทิลส์อยู่ มันทั้งสวยและก็อร่อยมากๆอยากกินเร็วๆจัง ใช่แล้วฉันมีความสุข เอาล่ะทีนี้ก็ตาฉันลองโค้กบ้างแล้ว เอาไหมนะ ฉันไม่น่าเขย่ามันเลยอะ ฉันเต็มไปด้วยน้ำโค้กฝันร้ายชัดๆเลย ยังไม่ได้ลองด้วยซ้ำโทษทีนะแต่มันขำมาก เอาล่ะทีนี้ก็มาลองมันฝรั่งทอด
Oh.
มันดูเหมือนของจริงเลยแต่มันคือช็อกโกแลตนะ แล้วก็อร่อยกว่ามันฝรั่งปกติร้อยเท่า อืมเจ๋งอะ รู้อะไรไหมกล่องของฉันก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เออใช่เป็นช็อกโกแลตจริงๆฉันก็จะลองเหมือนกันอาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะกล่องฉันโอ้ไม่นะมันคือกระดาษจริงๆอะ แย่ที่สุดฉันกินกระดาษ ไม่เป็นไรนะอย่าเศร้าเลยเอานี่ไปสิลองของฉันอร่อยกว่ากระดาษแน่นอน ขอบคุณมากนะ เออใช่มันอร่อยจริงๆด้วย โอ้โหเป็นช็อกโกแลตสี่เหลี่ยมที่น่ากินมาก โอ้โห แต่ของแมรี่ได้ใหญ่กว่า ส่วนมีอาได้ใหญ่ที่สุดเลย ต้องอย่างนี้สิเจ๋ง งั้นมาเริ่มกันที่เอมม่ากันเธอมีก้อนเล็กที่สุดใช่แล้ว ของฉันมันน่ารักก็อร่อยแน่ๆอืม อร่อยมากเลยอะ โอ้โหมีอะไรข้างในด้วยนูเทลล่า ว้าวเจ๋งอะ แล้วก็อร่อยมากที่สุดด้วย แมรี่ตาเธอแล้ว มาดูกันว่าอะไรข้างใน โอ้โห ข้างในมีโอริโอชิ้นเล็กๆมากมาย เจ๋งจังเลย ฉันชอบ อืม เอามือออกไปเลยนะ มันเป็นของฉันทั้งหมดโอริโอเนี่ย อร่อยจัง ฉันชอบจังเลยอะ และทีนี้ก็มาลองช็อกโกแลตกัน
Cool.
เออใช่ นี่มันวิเศษมาก เข้มข้นสุดๆ มีอาตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ในที่สุด โอ้แต่ทำไมมันแข็งขนาดนี้ มันกัดไม่ได้เลย งั้นต้องมาทำลายด้วยพลั่วจากไม้ครับ นี่แหละ ใช่แล้ว มันได้ผล สุดยอดไปเลย ข้างในมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม มหาศาล นี่มันดูน่ากินมากๆ สาวๆนี่มันสวนชัดๆ ฉันรัก เอ็ม แอนด์ เอ็ม ที่สุด
Yeehaw!
ฉันจะกินให้หมดทุกชิ้นเลย ต้องการอะไร แบ่งให้เราบ้างได้ไหมนะ แบ่งเหรอ ขอคิดแป๊บ ก็ได้เอาสิ วันนี้ฉันใจดีมาก โอ้ขอบคุณมากนะ ขนมของเธออร่อยสุดๆเลย สาวๆมากินนี่ด้วยกันสิ มาช่วยกันหน่อย สามสองหนึ่งไปกันเลย นี่มันอร่อยมาก ใช่แล้ว โค้กขวดเล็กๆมีอาเป็นคนได้ ส่วนแมรี่ได้ขวดที่ใหญ่กว่า อะไรกันเนี่ย เอมม่าได้โค้กขวดเบอร์เริ่มเลย งั้นก็มาเริ่มกันจากที่แน่นอนมีอา เธอได้ขวดที่เล็กที่สุด เล็กที่สุดแต่ก็อร่อยที่สุดนะ มาลองกันเลย หมดแล้วเหรอเนี่ย ฉันยังไม่ทันลิ้มรสชาติเลย ทีนี้ก็ฉันแล้ว โอ้ โทษทีนะ ใส่หลอด แล้วก็ดูด โอ้ใช่ อร่อยจริงๆด้วย โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันสามารถดื่มโค้กของเธอได้ด้วยหลอดยาวๆ เธอจับฉันไม่ได้แน่ๆ มันได้ผล อร่อยมาก ฉันได้ลองตั้งเยอะนะ อะไรกันเนี่ย มีอาตะกละมากเลย สาวๆขวดของฉันมันหนักมากๆ ฉันยกแทบไม่ขึ้นนะ มันไม่ได้ผลนะ
Yeah.
โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว เสียบก๊อกเข้าไปในขวด
Cool.
แล้วก็กดโค้กใส่แก้วได้ง่ายๆแบบนี้ ใช่แล้ว งานนี้หมูมาก จากนั้นก็ได้เวลาดื่ม เออ อร่อยจังเลยอะ นี่อย่ามายุ่งกับโค้กของฉันนะ เอาแก้วมาให้ด้วย โค้กทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว
Yeehaw!
อืม อร่อยจังเลย โอ๊ย แต่ฉันรู้สึกเหนื่อยแล้ว สาวๆ ฉันทำไม่สำเร็จอะ เธอต้องทำได้ เร็วเข้า เร็วเข้า โอ้พลังเพื่อนหญิง สาวๆ จะทำได้ไงไม่มีพวกเธอเนี่ย ตอนนี้ฉันทำได้แน่นอน ใช่แล้ว เหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น หยดสุดท้ายหมดเรียบร้อย สุดยอดฉันทำได้ ขอบคุณนะทุกคนไม่ต้องปรบมือหรอก ฉันทำไม่ได้ไม่พวกเธอเออฉันทนไม่ไหวแล้วมันจะออกมา เหม็นเป็นบ้าเลยโทษทีนะไม่ได้ตั้งใจนะ โอ้โหพิซซ่าถาดนี้เล็กเท่าเล็บมือ มีอาโชคไม่ดีเท่าไร ส่วนแมรี่ได้พิซซ่าขนาดมาตรฐาน ต้องแบบนี้สิไม่เคยเห็นพิซซ่าที่ขนาดมหึมาขนาดนี้มาก่อนและเป็นของเอมม่า งั้นก็มาเริ่มกันที่มีอาเธอได้พิซซ่าที่เล็กที่สุดในโลกเลย ก็ได้แต่ว่าจะกินยังไงให้มันเจ๋งนะเดี๋ยวแสดงให้ดู เอาช้อนส้อมขนาดเล็กมา ฉันยืมมาจากตุ๊กตาบาร์บี้นะ แล้วก็มาหั่นพิซซ่าถาดเล็กของฉันกันและทีนี้ก็มาลอง อืม อร่อยจังเลยอะ พิซซ่าเล็กๆแต่ก็อร่อยมาก ฉันจะกินให้หมดเลย เออมองฉันแบบนั้นทำไมกินต่อได้แล้วนะ โอ้เย่ฉันหิวมากๆอยากลองแล้วด้วย อืมอร่อยเกินบรรยายชีสก็ยืดยืด และไส้กรอกก็อร่อยสุดๆมันอร่อยเกินบรรยาย ต้องการอะไรมีอะ อยากให้ฉันแบ่งให้งั้นเหรอ เหลือแต่ขอบแล้วนะถ้าอยากกินก็เอาไปสิ ฉันชอบกินขอบบ้างมันอร่อยสุดๆเลย เฮ้ยมีอานี่แปลกจริงๆเอาล่ะตาฉันแล้วฉันอยากกินพิซซ่าถาดใหญ่ยักษ์ให้เร็วที่สุดมาเริ่มจากชิ้นนี้กัน แบบนี้ล่ะ หมดแล้วทีนี้ก็อีกชิ้นหนึ่ง และอีกชิ้น เท่านี้ก็หมดแล้วฉันกินทุกอย่างเอาไม่นะพุงฉันมาจากไหนเนี่ย สาวๆช่วยฉันลุกหน่อยสิฉันลุกไม่ขึ้นแล้ว โอ้โหนั่นคือบะหมี่ที่น้อยที่สุดฉันก็เห็นมาก่อนเลยและเอมม่าเป็นคนได้ มีอาได้บะหมี่ขนาดกลางน่ากินส่วนแมรี่ได้ใหญ่ที่สุด งั้นก็มาเริ่มกันจากเอมม่ากันเธอได้น้อยที่สุดเลย ไม่มีปัญหางั้นมาเริ่มกันฉันจะเก็บเล็กๆคลิปขึ้นมาแล้วมันก็น่ารักมากๆเอาไม่นะมันหล่นเลย ช่างเถอะฉันกินแบบนี้ก็ได้ อืมอร่อยจังแต่ว่าน้อยมากๆเลย หยุดหัวเราะได้แล้วมีอาเธอต่อ สุดยอดฉันหิวมากๆและฉันก็ใช้ตะเกียบเก่งด้วยเพราะงั้นการใช้ตะเกียบไม่ใช่เรื่องยากสำหรับฉันเลย เอาล่ะมาลองกัน ฉันจะดูดเส้นขึ้นมาให้หมด จะกินได้อย่างอร่อยอร่อยไปเลย แล้วเข้ามีอาเธอทำได้ เราเป็นกำลังใจให้เธอ ฉันเหนื่อยจะรอแล้วนะ ฉันกินหมดแล้ว เย้ในที่สุดแมรี่ตาเธอเยี่ยมตะเกียบของฉันที่ไหนนะ โอ้สาวๆฉันลืมไปแล้วเธอใกล้ๆนะ เอามาเลย ไม่ต้องใช้แล้ว งั้นก็จะใช้มือกิน โอ้อร่อยจังเลย ฉันชอบมันมากๆ ฉันหิวจนสามารถกินได้หมดง่ายๆ โอ้ผมทรงนี้ก็เข้ากับฉันนี่นะ มาลองกันอร่อยด้วย ดูเหมือนแมรี่จะติดอะช่วยฉันด้วย คัพเค้กชิ้นจิ๋วมาก และเอมม่าได้คัพเค้กปกติ อะไรกันเนี่ย ของมีอาชิ้นใหญ่ใหญ่ดูน่ากินมากๆด้วย งั้นมาเริ่มกันที่แมรี่ เธอได้เล็กที่สุดเลย เล็กที่สุดแต่ก็อร่อยที่สุดนะเข้าใจปะเออใช่ มันอร่อยมากๆ น่าเสียดายที่หมดแล้ว โอ้ นี่ อย่าแตะนะ มันเป็นของฉัน ฉันจะกินเอง โอ้มีครีมติดจมูกนิดหน่อย อืม ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ฉันจะแบ่งคัพเค้กออกเป็นสองส่วน แล้วก็เปลี่ยนไส้ครีมให้อยู่ตรงกลาง แบบนี้ฉันก็ไม่เลอะเทอะอีกแล้ว ชอบ life hack ของฉันไหมงั้นก็มาลองกัน อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบ ฉันกินหมดแล้ว มีอาต่อได้ โอ้ ตาฉันจริงๆด้วย โอ้แย่แย่ครีมอร่อยมากๆ ฉันว่าต้องลองกินด้วยช้อนดูนะ มานี่เลยของอร่อย โอ้ อร่อยจังเลยหยุดไม่ได้แล้ว ฉันอยากกินให้หมด และตอนนี้พอกับช้อนแล้ว มากินด้วยมือดีกว่า แบบนี้ยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นด้วยโอ้ยมีอาเธอสกปรกมากๆ แต่มันก็อร่อยมากเลยนะ สุดยอดไปเลย ฉันได้มื้ออาหารเล็กๆอีกแล้วอ่ะ มันห่วยมากเลย ส่วนฉันได้ของธรรมดา ดูสิว่าช็อกโกแลตแท่งใหญ่ที่ฉันขนาดไหน แต่ดูอันนั้นสิเล็กมากเลยอะงั้นฉันจะเริ่มก่อนละกัน และฉันก็นึกอะไรออกได้แล้วล่ะ ฉันมีเจ้าขวดจิ๋วๆน้อยๆตัวนี้ หาหม้อมา แล้วก็จุดไฟที่เตาเลยโอ้ว้าว ซาร่าขอฉันดูกล้องส่องทางไกลบ้างสิแน่นอนเอาไปสิ น่ารักจังเลยอะตอนนี้ฉันจะละลายช็อกโกแลตแบบนี้ด้วยตะหลิวทำให้ละลายเร็วขึ้น จากนั้นก็เติมนม มันจะออกมาเป็นโกโก้แสนอร่อยแน่นอน โอ้ใช่แล้วกลิ่นหอมจังเลย เป็นไงล่ะ ได้เวลาลิ้มลองผลงานชิ้นเอกของฉันแล้วล่ะ กระดกนิ้วก้อยด้วยนะ นี่คือสิ่งที่เขาทำกันในสังคมชั้นสูงนะโอ้หมดแล้วอ่ะ อร่อย แต่ก็มันน้อยจริงๆ โอ้ดูสิ เอมม่าว่ามากเลย โอ้งั้นเหรอ งั้นมาดูดีกว่าเธอจะกินช็อกโกแลตยังไง ด้วยความยินดีเลย ฉันชอบช็อกโกแลตมากๆ ฉันอยากกินมันเป็นมื้อเช้ากลางวันแล้วก็เย็นด้วย โอ้ใช่วิเศษมากเลย บริตนี่มารยาทของเธอหายไปไหนอะ โอ้โทษทีฉันลืมตัวไปหน่อยนะ โอ้ถึงตาเธอแล้วซาร่าโอ้เธอเอาไปไหนอะ เธอกินช็อกโกแลตของเธอไปแล้วไงนี่คือของฉันนะ มานี่เลยของอร่อย เอาห่อออกได้เวลาสร้างบ้านช็อกโกแลตสุดชิคกันแล้ว ก่อนอื่นเราต้องวัดขนาดด้วยสายวัด และทุกอย่างก็ชัดเจนแล้ว ต่อไปก็ใช้เลื่อย อย่างที่เขาว่าว่าเจ็ดครั้งตัดครั้งเดียวแต่ในกรณีของฉันตัดมันเจ็ดครั้งเลย หลังคาพร้อมแล้วแล้วก็ผนังด้วย โอ้ฉันฝันถึงบ้านช็อกโกแลตมาตลอดเลยอะ โอ้ว้าวเธอทำได้ดีมากเลย ในที่สุดก็ได้เวลาลองแล้วล่ะ ปากฉันน้ำลายไหลท่วมเลย โอ้ว้าวบราโวอร่อยมาก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครอนุญาตให้พวกเธอแตะต้องบ้านของฉันออกไปเลยนะ โอริโอฉันชอบนะ โอ้ดูของซาร่าสิ ใช่ฉันโชคไม่ดีจริงๆเลย โอ้โหในที่สุดฉันก็โชคดีแล้วล่ะ เอาล่ะซาร่าอย่าหน้าบึ้งถึงตาเธอเริ่มแล้วล่ะเพราะของเธอน้อยที่สุดก็ได้ฉันเริ่มกินก่อน โอ้ฉันหวังว่าฉันจะหาโอริโอของฉันได้นะในนมเนี่ย โอ้ไม่นะฉันไม่ควรทำอย่างนั้นเลย แล้วตอนนี้จะเอาออกมาได้ยังไงอะ ทั้งมือมีแต่นมเลยอะ งั้นฉันต้องดื่มนมให้หมดเพื่อหาโอริโอให้เจอ โอ้ไม่นะไม่ใช่อย่างนี้ ฮะเธอนั่นตลกมากเลย โอ้ดูสิโอริโอของเธออยู่นี่ไง โอ้เย่ฉันอยากกินมากเลยอะขอบคุณนะบริตนี่ เจ๋งอร่อยจัง ตอนนี้ตาเธอแล้วล่ะบริตนี่ อืมกลิ่นหอมจังเลย ฉันก็จะโยนโอริโอลงในนมเหมือนกัน จากนั้นก็ใช้หลอดกวนเพื่อทำให้เป็นค็อกเทล โอ้สวยจังแล้วก็อร่อยด้วย อร่อยจนฉันหยุดไม่อยู่แล้วล่ะ Oops. เอาล่ะเอมม่าตาเธอเริ่มแล้ว โอ้เย่ในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว โอ้ยคุกกี้หนักจังเลยอะใส่ลงไปในแก้วก็ไม่ได้ด้วยแล้วทำยังไงดีนะ อืมทำอะไรดี อ๋อฉันนึกออกแล้วล่ะ เราต้องทำให้คุกกี้เล็กลง เพื่อจะได้จุ่มลงในนมได้ และฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเลยล่ะคอยดูนะ โอ้เจ๋งมากเลยฉันชอบโอริโอ เอาล่ะมันพร้อมแล้ว ตอนนี้โอริโอขนาดพอดีกับแก้วของฉันเลยอะ ฉันลองไม่ไหวที่จะลองโอริโอกับนมแล้วล่ะ อืมฉันมีความสุขจังเลย ใช่แล้วเอมม่าเก่งมาก เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดแค่นี้นะยังมีนมเหลืออีกแก้วนึง เจ๋งตอนนี้อิ่มแล้วล่ะ ในที่สุดเธอก็กินอิ่มสักทีนะ มันมีแค่สี่เซนติเมตรเองเหรอ ห่วยมาก ส่วนฉันอยากได้มากกว่านี้ ส่วนฉันตื่นเต้นจังเลย โอ้ว้าวดูบริตนี่ดีได้มันมีเยอะมาก อย่างที่ฉันฝันเลย โอ้ดูซาร่าสิได้น้อยมากเลยตลกจัง เร็วเข้ารีบกิน เพื่อไม่ให้มือฉันสกปรกฉันจะใช้ตะเกียบกิน ดูสิ อร่อยจังเลย ตอนนี้ตาฉันแล้วสินะ เสร็จยอดกินด้วยตะเกียบไม่สะดวกเลย ฉันว่ากินแบบนี้ดีกว่า เป็นเส้นๆนะ ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน โอ้เจ๋งจังเลยอร่อยมาก สาวๆกินหมดแล้วล่ะ โอ้พวกเขาตอบไปเหรอเนี่ย เร็วๆอ้าวหมดแล้วเหรอ งั้นก็ตาฉันแล้ว นี่มันแปลกมากเลยอะ พวกเธอไม่เข้าใจอะไรสักนิด วิธีนี้สะดวกกว่าเยอะเลย ดูสิตะเกียบใช้เป็นที่ถัก แล้วก็บะหมี่เป็นด้าย โอ้ว้าว ดูนั่นสิ บริตนี่ถักบะหมี่เป็นผ้าพันคอนะ เธอชอบชุดของฉันไหมล่ะ โอ้วิเศษมากเลย แถมอร่อยมากด้วย ฉันชอบซีเรียลกับนมนะ มันน่ารักมากพอเล็กแบบนี้ ส่วนฉันได้ขนาดปกติ สุดยอด นี่ต่างหากโชคดีของจริง ฉันได้อาหารมื้อที่ใหญ่ที่สุดเลย
Oh, man!
ส่วนฉันมีอันที่เล็กที่สุดอะ
Cool.
อืมมาดูกัน อืม หวานจังเลย แต่ซีเรียลหมดแล้วอะ
Okay.
อย่างดีนะที่มีนมให้ดื่มนะ อ๋อแค่นี้เองเหรอ โอ้ให้ตาย พวกเธอหัวเราะอะไรกันล่ะ กินได้แล้ว ฉันชอบซีเรียลเหมือนกันล่ะ เหมือนในเทพนิยายเลย
Amen.
โอ้โชคดีมากเลย ฉันก็อยากกินเหมือนกัน ตอนนี้ก็ตานมแล้วล่ะ และตอนนี้ก็กินมันพร้อมกันเลยทั้งนมแล้วก็ซีเรียล เอ้ย ใช่แล้วนี่แหละอร่อยสุดๆเลย เอมม่าเริ่มได้แล้วล่ะ ใช่ได้เลย แต่เราต้องการชามก่อนนะ ได้ยังไงอะทุกอย่างเป็นไปตามกฎนะ โอ้ยแพ็คใหญ่มากเลย หนักมาก ใช่แล้วฉันใส่ซีเรียลลงไปในชาม แล้วก็เทนมลงไปเลย ดูสินมมันใหญ่มากเลย แต่ว่านมหนักจังเลยอะโอ้ยฉันทำได้ โอ้ใช่แล้วมันได้ผล ตอนนี้ก็ถึงเวลาลองแล้วล่ะ กินเลย อร่อยเกินบรรยาย นี่มันสวรรค์ชัดๆเลย ทำได้ดีมากเลย เราไม่สงสัยในตัวเธอ